นี่นะคะอยู่กับ Cat Car Wash สาขาราชภัฏเลยนะคะ Cat Car Wash ที่นี่นะคะก็จะมีทั้งหมดอยู่ 5 เครื่องด้วยกัน จัด layout เป็นรูปตัว L นะคะ และสำหรับสาขานี้นะคะ ไม่พูดไม่ได้เลย เพราะว่าของเขาเนี่ยมี 7 ระบบ มีเครื่อง 7 ระบบด้วยนะคะ ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมน้ำประปา หรือว่าดูดฝุ่นพ่นยางดำเรียกได้ว่าครบจบเลยนะคะโอ้โห ใครที่กำลังมองหาที่ล้างรถอยู่นะคะ อยู่ใกล้ๆนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาใช้บริการที่สาขานี้ได้เลย ดูแลรถสวยๆของเราได้ด้วยนะคะ เรียกว่าเป็นประโยชน์แบบ 2 in 1 จะเห็นได้ว่า Cat Car Wash เนี่ยเราใส่ใจเรื่องพวกนี้มาก เราพยายามย่อส่วนจากคาร์แคร์ที่เป็นคาร์แคร์ใหญ่นะคะ ลงมาอยู่ในคาร์แคร์ร้านล้างรถหยอดเหรียญที่ทุกคนจับต้องได้ แล้วถ้าหากมาใช้ Cat Car Wash แล้วเนี่ยอยากได้กิจกรรมดีๆ โปรโมชั่นดีๆต่างๆนะคะ นี่เลยค่ะ สามารถที่จะ add ไลน์ @CatCarWashPro ตัวนี้ได้เลย หรือหากมีปัญหาใช้งานแล้วติดขัดด้านใดนะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งเข้าไปได้เลย บอกเลยว่ามีแอดมินคอยรับบริการตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ใครที่อยากเข้ามาใช้บริการแต่ว่าไม่รู้จะตามมาที่ไหน สามารถที่จะดู location ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ